สิเลอให้ผมเบิ่งแหน่เต่านะ
ว่าปล่อยลงหนองนี่
มันเข้ากลับบ่อยพอ
บุเดี๋ยวมันเข้ารอบนี่แหละ
โอ้โหมันเข้าลอกนะครับนี่มีเต่าโอ้มีผมลูกพ่อแม่
อืม อืม
บ่ได้ถือป่าเลย
บุเดี๋ยวรอบแหงเลย
<laughs> บางงมป่าสิเลยอีเบะได้แล้วสบป่านะ
บุเดี๋ยวที่นี่ละขณะขณะ
โอ้ป่าก็ได้เท่านี้นะครับผมอันนี้เป็นปลาน้ำแห้งนะครับ นี่นะมีป่าเพลอเนี่ยอันนี้นะ
ปลากระเดิดกับปลาเข็ง
โอ้ปลากระเดิดนะครับผมนี่มีปลากระเดิดปลาเข็ง ได้หอดเต่าไปปล่อยบาทที่นี่
ปวดหนองนี่นั่นนี่ ดีดี
ไปสิทอดเราอยู่ให้ยังไม่ทอด
โอ้ยโอ้ย
ตัวใหญ่มันสิหลงอยู่บ่
โอ้ยกินข้อมันอ้อ
มันเข้าเมิดพอเมิดแหม่เลยเนาะนี่ครับผม
อ่ะมันบ่หลง
จกอ้อเลยเนาะ นี่
ตัวใหญ่บ่หลง
โอ้ง่ายแต่กี้อ้อ
โอ้
โอ้หัวปากหอยมันบรินาวอยู่เลย
<laughs> นี่ครับผม แสดงว่าแม่กับลูกบ่นี่
หน้าหน้ามันเง่งอะเด็กเอาเลย
จักแม่ก็รู้
จักหยังจักแม่จักลูก
<laughs>
เออน่ะมันหลุดเลยเนาะ
โอ้ พอดีเอาไปปล่อยลงหนองหน่อยเบ้เนาะ
เออ
นี่ครับผม
น่ะเตา รู้
เต่าตัวน้อยๆ เอาปล่อยบาทนี่ น้ำมันบ่ได้แห้งจักเถือบ่อีเบอันดอนนี่
แพงอยู่
สิไปอันบ้านป้าบังบ่แม่นบ้านบังอันพาราช
ไปพวกบางคุณแหละ
กลับไปปักบังทำทำสะพาน
จะไปความสภาพนี่ก็แม่เลยล่ะทะลาบ
อ๋อ ครับผม
บางอย่างทะลาบ
ไปที่สิไปลูกไปไปไป เดินหน้า
<laughs>
บ่มันไปน้ำบ่นี่
ไปเอาไป
อืมเดี๋ยวจะเอาไปปล่อยให้ครับผม
มันจะเดินไปแล้ว
เอาไปโอ้ยเอาไปที่ชาติไปช่วยเขายิงเลย มันหลายแถวนี้นะ
อ๋อ
มันมีผู้กินมัน
โมเมนต์มีเลขกับบ่จักเนาะ
จักแล้วเบิ่งเอา
<laughs>
เบิ่งอีแม่มันคันมีก็ได้
อืมเอาอีเบ้เบิ่งหนูเพิ่นได้เลขนะ
บ่
บ่มีเลยบ่เห็นครับ
บ่แม่นเขามาปล่อยซะบ่
บ่
คือ เต่ามันละลายจนแถวนี้นะ
อ๋อเขาบ่กินกันเนาะ
มันบ่มีผู้กิน
อืม บ้านเฮาก็บ่กินคือกัน
โอ้บ่กิน
มาจะเอาไปปล่อยให้ซั่นบัดนี้
เออเอาไปเอาไปเอาไปไปกวางมันขวาง
<laughs> ไปปล่อยอยู่เหล่าอยู่ดงพุ่นเนาะ
เออเออ
หิมน้ำก่ำพุ่น
เออ
โอ้ยอันนี้พอได้เพลอใส่อีเบ้อันนี้
บ่ได้หยังแต่ว่าไปไปอยู่นี่
<laughs> มาเลาะมาเล่นนี่แหละนี่
บ่
งมปลาน้ำแห้งงมปลาน้ำแห้ง โอ้น้ำแห้งบัดนี้เนาะ คือบ่สาเอาสัน
อือ
ได้อยู่บ่ปลาคอ
บ่มีมีแต่ปลาแข็งปลาเดิด
โอ้ยมีแต่ปลาเข็งนะครับ
ปลาเข็ง
โอ้ปลากระเดิดก็ละตัวเยอะเนาะ
เออ
นี่ครับผมน่าจะเลือนเรือนกกิน
อันนี้ก็สิทับไว้อันนี้ก็สิ
นี่ฮะ
มันคอนสกัดอย่างสีลงหนองนี้ ปลาเข็งนั่นแหละปลากระเดิดนั่นแหละ
โอ
คอ้คอคออึ
ปลาเพลอสไลลายน้อยๆปลามัดบ่ เขาเอิ้นปลาเพลอ นี่ครับ โอ้กุ้งกับตัวเยอะเนาะ
อืมมันทำอะไรมัน ทับไปเลย
โอ้มันหนาวหนาวก็ยังลงมางมปลานะครับ
เออ หนักกุ้งก็ได้ อันนั้นก่อนทับไปสักก่อนยันนกกินมด
อื
แล้วบุ้งมพัด
ม
ตัวนั้นมีบ่ปะ บ่มีแต่ว่านะ บ่มีบ่ เออไม่มีก็ไม่เอา มาโมงมกับอันนั้น
น้ำก่ำเฮ้อเขาเอิ้นน้ำก่ำหรือน้ำบังอยู่พี่นะ
น้ำกำ
น้ำกำ
โอ้น้ำก่ำเนาะถ้าน้ำบังมันอยู่ซิเลอสัน
ลูกจะหน้าแก่นี่ก็ไปพอดนี่น้ำบังกับพุทธบันซ่องพุทธ
อ๋อถ้าบ้านซองนะน้ำบัง
บันซ่องน้ำก็น้ำบังอะไรนะ
แต่ทางบ้านเฮานี่น้ำก่ำเนาะเขาเอิ้นเนาะ
เอาลงเหมือนเดิม
ว่า
เอาเฟืองทับไว้นะครับกันนกมากินน้ำกินปลา
ปลานะคะ
ปลามันเข้ากลับเป็นอยู่บ่นี่
เดี๋ยว
มันไม่ไม่เหมือนกบ กบนะเข้าเบ้าเป็น
<laughs> อ๋อ
อยู่บ่
เออแมนแมนแมนจ่าพร
หมู่เดียวกันนั่นแหละ
โอ้
ครับ
ลมแรงมากครับลมแรงมาก อู้อันนี้อันเอาทอดในหนองนี่บ่อีเบะ
จ้า
ว้าวได้เยอะอยู่นะครับนี่
เยอะอยู่
เมื่อกี้ก็ได้เต่าจาก ชาวบ้านมานะครับชาวบ้านบอกว่าให้เอามาปล่อย ตรงบริเวณ ลำห้วยใหญ่ผมผมก็เลย เอามาปล่อยให้แกนะนี่ ถ้าปล่อยอยู่ตรงบริเวณที่แกหาคือมันเป็นทุ่งนานะครับช่วงนี้เขาก็ เขาเรียกว่า ชาวบ้านจะมาปั่นเฟืองทำเฟืองก้อนนะครับผมกลัวเต่ามันโดน รถนะครับผมรถขนเฟืองนะก็เลย ให้เอามาปล่อย ให้นะครับผมก็จะปล่อยตรงบริเวณป่าหน่อไม้นี่แหละนะครับผมมันน่าจะปลอดภัยนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นน้องเต่านะฮะที่ นำมาปล่อยนะครับมีหนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว หก ตัวนะครับผม เอาไป อย่าให้ไผจับไผคาเด้อเอาไปไปออแม่แพ้ลูก หลังจากที่ปล่อยเต่าเสร็จนะครับผมก็จะเดินทางต่อนะฮะ ก็คือนัดกับเพื่อนไว้ในป่า ริมน้ำก่ำนะครับผมจะไปขุดมันแซงนะฮะ แต่ตอนนี้คือยังติดต่อเพื่อนไม่ได้เลยนะครับผมโทรหาตั้งสองสามรอบแล้วก็ยังติดต่อไม่ได้ ก็คิดว่าน่าจะ ไม่มีสัญญาณนะครับผม เดี๋ยวน่าจะรอ เพื่อนติดต่อมาก่อนนะครับผมแล้วค่อยจะไปตรงที่เขาขุดมันแซงกันนะฮะแต่ตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้เลย ก็เลย หา ดูวิถีชาวบ้าน ทำไร่ทำนา